ທີ່ຈິງຂ້າມໄປທຳມະດາກໍໄດ້ ໄດ້ ເຮົາບໍ່ນະ ເຮົາໃສ່ຖົງເທົ້າ ເຮົາເລີຍບໍ່ຖອດຖົງເທົ້າ. ໂອເຄ ກໍເຈົ້າຫຼາຍຄົນ ເຮົາຜູ້ດຽວຢູ່ໃນດົງຄົນສວຍ.
ເຮົາງາມກວ່າໝູ່ຫັ້ນນະ.
ເນາະ ໄປແລ້ວ
ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe.
ສະບາຍດີ.
ໄດ້ປະ?
ສະບາຍດີ.
ເອົາເຮີ້ຍ ເຮົາຄືຍ່າງໄປ ຊ່ອງນັ້ນເຂົາໄປກ່ອນແລ້ວນະ ເຮົາຄືໄດ້ຍ່າງໄປເຮີ້ຍ.
ບໍ່ວ່າຍ່າງບໍ່?
ຮະ?
ຍ່າງໄປເລີຍບໍ່?
ເອົ້າ ຊ່ວງກໍບໍ່ຂີ່ລົດໄປ.
ໃກ້ໆນີ້.
ບໍ່ ໂອເຄ ໄປ.
ມັນຈະໄດ້ເດີນຢູ່ບໍ່ວະ?
ພາທົວເບິດມື້ເບິດເວັນ. ອຸດົມສົມບູນເລີຍເນາະ.
ສວຍງາມແຮງເລີຍ.
ມີນ້ຳນຳ.
ນ້ຳກໍຍ່າງຂ້າມເອົາກໍໄດ້ມັ້ງ. ໄຫນ?
ພາໄປຄົວນ້ອຍ.
ງາມເລີຍເນາະ.
ແມ່ນເຮີ້ຍ ງາມອີ່ຫຼີ.
ຕົວນີ້ ຕົວນັ້ນມັນງາມນະ.
ຕົວນີ້
ເຮີ້ ຕົວນັ້ນກົດແລ້ວມັນເປັນຈັ່ງຊັ້ນ.
ຕົວນັ້ນບໍ່ທັນ
ເອົາມາຊະ ເອົາມາ.
ຕົວຢູ່ວ່າລະກົດ.
ເອີ ງາມ ງາມ ງາມ.
ແມງກະເບືອ ເປັນປ່າທີ່ອຸດົມສົມບູນທີ່ສຸດເລີຍໃນບ້ານອັນນີ້ເຮີ້ຍ.
ແມ່ນ.
ບ້ານນ້ຳພຸ ນ້ຳກໍໄຫຼເຂົ້າມາ. แต่ชอบผีเสื้อมากเลย
ໄປມາໃສ
ความรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิง <laughs> เป็นเจ้าหญิงที่มีผีเสื้อล้อมรอบไปทั้งตัว มองลงจาก
ສວຍດີນະ.
ເມື່ອກີ້ຊັອດຫວ່າງໃດຫັ້ນແຮງງາມທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ວ່າກົດບໍ່ທັນ ຍ່າງມາແລ້ວແມງກະເບືອເຕັມໄປເລີຍ. ໄປ ເອົ້າ ผีเสื้อ.
ฝั่งนู้นเขาทำอะไรกัน ได้ตากล้องทางนั้นก็ได้ตากล้องทางนี้ก็ได้ตากล้อง อย่ามาเปิดให้ดูเลย มันเบิ่งเขาตะวัน มีน้ำซุป อันนั้น
ดอกไม้ ย่างเข้าไปแล้วบัด ย่างเข้าไปแล้ว
ยังบ่ไปทางใดยังมักแมงกระเบื้ออยู่ คือบ่จับมือเขาเนี่ย ตอนยังไหนงามงามๆนะ
เนาะ
งามอยู่ดิ โตหายังเฮ้ย
ผักกูดบอกผักกูด
วัน ผักกูดบ่
แม่นอยู่ทางในน่ะ
โอ้ไปเก็บผักกูดมันบ่มีทากบ่บ่มีตัวทากบ่
มันอันนั้นมันบ่เป็นตะ
เฮ้ยอย่า ฉันไปกันฉันเซ่ อย่าฉันกลัว
เออ
มันนำไรบ่มีติเนาะ
นี่คือกันแต่ว่า
บ่ บ่อยากเห็น มาเขาดงเขาดงป่าดงดิบ
อเมซอนบ่น้ำพุอเมซอน
น้ำพุอเมซอนได้ในน้ำพุนี่แหละต้นกำเนิดของน้ำพุ นั่งอยากพามันอยากมาทางเบิ่งพี่ทางพี่ด้วยนะ นำทีมด้วยนะ นำทีมด้วยนะอยากเห็นทางนั้นมันมีอย่าง จริงๆเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะ
ได้
เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเอาตำบักหุ่งมาขาย เอาปิ้งไก่มาขาย
แม่น แม่น พวกตำหั้นนะ
จ้ะ มันก็คล้ายๆน้ำห่วยเนาะตอนแบบไหลตลอด
แม่นไลฟ์ตลอด
อุ้ยนะเป็นน้ำตกอู้ สวยจังเลยนะบรรยากาศดีมากเลย
น้ำแรงนี่พอดีเย็น
อย่าขามไปของยันปิงเฮ้ย บ่มีบ่ลูก
หน้านางเอก
นางเอกโอ้ย
แอปแอปแอป
ผู้ใดอยากมาเที่ยวชม บรรยากาศแบบงามๆแมงกระเบือละลายๆก็คืออยู่บ้านน้ำผุเมืองไชพูทองแขวงสะหวันนะเขตพีเดอร์ผู้ใดอยากมา จริงๆถ้าซุมเพิ่นพัฒนาแล้วก็เป็นหม่องแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะเพราะเป็นน้ำตกลงมาหัน เป็นน้ำไหลตลอดเลยตลอดแล้งตลอดฝนบ่เคยบกเลยน้ำนะ อยากไปแต่ไปบ่ได้ย่าน ช่วยด้วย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  ป้าเลยหิวน้ำหด
โอ้มาถ่ายเอาแม่บอก
โดย
โอ้ยแม่นุ่งได้กันถ่ายเอาบอก
เฮ้ยทายแน่ เฮ้ยทายแม่ได้ ป้าดแม่คือแข็งแรงแท้
ถ่ายอันนั้นนี่กันเนาะ มึงแน่นุ่งฉีกขาดชับ
โอ้ยนี่แหละโตงามแม่เอ้ย
โอ้ ย
<laughs> สิฮดไปฮดยังนี่นะ
เห็นหน้าเห็นหน้าปูบักพริกขนาด
นี่บ่นี่บ่นี่บ่ โอ้ยนี่เดี๋ยวนี้เพิ่นสิเอามาโฮดพี่ไปแม่ไป ไป
ปลูกผักปลูกหญ้าแต่งเครื่องหยังเนี่ยได้
ไป
ก็ได้กินเลยได้อเนาะ
อืม
สิปลูกบักเพชรเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้าคุ้มมันเห็นหน้า
อืม
เห็นหน้าเห็นหน้า
ปลูกมะเพชร
ปลูกบักเพชร
ปลูกมะพริกนั่นเอง
เพชรตัวมัน
อุ้ยดุจะแท้ใดคนทางนี้ คนนั้นทางนี้แล้วมีแต่คนดุดุ
จักแล้วดูไปดูแหละนั่นนี่แหละ สิปลูก
ยังมาทันเลยเห็นเป็นหมากซ้ำเนาะ
บ่แล้วนะปลูกมันหากะสิปลูก
อ๋อนี่เด้ มา เพิ่นหาเกาเบี้ยมันมา
หาเอาเบี้ย
ปลูกด้วยยังไง
คันกกมาพริกจะตายอย่าเนี่ยได้ไหมเด้อ บอกว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเด้อเฮาบ่ได้ปลูก
แล้วปลูกอ่ะ
นี่เฮาปลูกไว้เดี๋ยวเฮามาเก็บต้นนี้
เก็บเลย
เดี๋ยวจะมาเก็บเอาต้นนี้ อย่างละสองต้นเนาะเผื่อมันนะเนาะ
สองต้นแล้วแหละ
ถ้าช่างเต้นมา
ยังไม่ตาย
ปลูกหงานำ
ตายแล้ววัน มาออกแรงงานใช่
นี่เดี๋ยวเฮาปลูกแล้วเฮาสิมาเก็บ <laughs> ออกแค่งานยามแมลง เหือแตกเหือแตน
จะว่าดูของกูดู
เจอดกบ่ตา
จะก็เป็นหมากบ่จ๊ะ
ย่านเขาย่านหมากบุมี <laughs> ย่านหมากบุมีคือเฮาอยู่
อ้าว
พอดีเขาปลูกแล้วพอดีแม่
ต้นใหญ่ใช่ต้นนั่งเหรอ ใช่ต้นนั่งต้นใหญ่กะ
ต้นใหญ่จะต้นนี้เนาะ
แต่น้อย คนไปกิน
ปลูกพอได้กิน
แล้วเฮือนก็ เป็นหมากแล้วดูดิเผาอยู่ ในสวนในบ้าน เก็บมาตะวานก็ฉันอันฮอดมือ
ดกดกเด้อลูกเด้อบ่ดกอายเขาเจ้าได้
เออนะ โอ้ยสิใช่สิอันดกสิโทรมาดอกเอาเลขโทรให้เด้อ มาเก็บบักพริกเด้อปลูกนั่นสิมากิน <laughs> นางอย่างเด้เนาะบ่จัก
โดยชื่อเล่นชื่อเหมียว มีสองต้นสามต้น
เบิ่ระบอกมัน
ยังเหลืออีกสองขุม
ยังต้นนั่ง
เผื่อตาย
อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่อันนั้น
เฮานะ บ้านเฮานะ บ้านเฮาอยู่บ้านนาโมง
เออคนทางเฮานี่เนาะ
โดย
เมืองอันเดียวกันเนาะ
เมืองอันเดียวกันเมืองไซภูทองอันเดียวกัน
เออ เบิ่ระบอกมันเบิ่แล้ว
ยังเหลืออีกคุ้มหนึ่ง
นะมาสิ
ได้ปลูกหายจะ
ปลูกยังมีสวรรค์
แล้วก็ดีขอบมุกขอบใจ มันดกลุก
โดย สาธุมันตก
ถ้าได้ผัวบ่
ได้บ่ปีค่ะ
ไผฮะนะ เฮาวัน โสดตอนนี้นะ <laughs> เคยอยู่เคยมีแฟนอยู่
บ่ สาธุฉัน สาธุฉันได้ผัวผู้ได้สู้ผู้ดีๆงามๆผู้รวย
สา
<laughs> เจ้านายเด้อได้คือกันเด้อ
ธุ สาธุ
ลืมแม่เด้อปลูกพริกนะคะแท่หน้านะ <laughs> หน้าชื่อน่ะที่วัดที่วันนู้นจักโจ
แม่ซื้อยังแม่จะซื้อยัง บ่เคย
ไปล่างป่ะ
ชื่อไม่ทุ่ม
ไปล่างบ่มันอายป่ะ
ซื้อแม่ทุ่ม
บ้านนะพู
มันแตงว่าได้ฉีดยาบ่ไม่ใช่แซม
ปลูกไปแล้วก็เก็บไปกินน้ำ ลูกหนึ่ง ว่าเขาจะอาบน้ำ
โอ้โหสวรรค์เป็นปุ๊บอยู่สวรรค์เลย
เอาสองหน่วยก็พอไปกินเล่นอีเว้ยอยากกินบ่
เสียงหน่อยปะ
เอาสองลูกก็พอ
อีพ่ออาบน้ำพ่อใหญ่ อีพ่อลงอาบน้ำเด้ออาบน้ำเล่ากันนะ ลงอาบน้ำอีพ่อใหญ่ก็
จริงๆขามไปธรรมดาก็ได้ค่ะเขาบ่นะเขาใส่ถุงเท้าเขาเลยบ่ถอดถุงเท้า โอเค